ครับเอ่อผมจะเซอร์ไพรส์ลูกน้องนะครับ ก็มันอยากได้โทรศัพท์ใหม่นะครับไอ้อ้วนอยากได้โทรศัพท์ใหม่ อันนี้ซื้อซัมซุงนะครับ ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีชุดนี้นะครับ ผมจะเอาใส่กล่องนะครับ แล้วก็ผมจะเอาไปให้ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ให้ไปรษณีย์มาส่ง แล้วก็ให้เรียกเก็บปลายทางนะครับให้เจ้าอ้วนไว้นะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับจะเซอร์ไพรส์มันจริงๆเราซื้อให้แล้วครับ ตัวนี้นะครับ
เอ่อคือกล่องมาจากต่างประเทศ มาจากเมืองจีน จากจากประเทศจีนครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปให้ดูครับ ครับ
เมื่อกี้มันบอกมันเมื่อกี้มันบอกว่าไงบ้าง
ไม่ได้สั่งครับ
ผมผมไม่ได้สั่งไงไหม
ครับ
เมื่อกี้มันบอกว่าไม่ได้สั่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปให้มันอ่าว่ามากกันนะมึงว่างไหนยังหัน
ครับ
กูก็ไม่ได้บ่ค่อยได้ยินเอาเว้าดังๆนะ
ไอ้สั่งของไม่ซื้อผมอยู่บ่
สั่งของไปซื้อผมสั่งหยังวะ
ว่า
กูคือสิสั่ง
ผมยังมาสั่ง
มีมีมีหยังมันมีหยังมีหยัง
บ้าน ผมก็นึกว่าไอ้สั่งหยังไปซื้อผมบาทนี้ไปรษณีย์โทรมาว่าเก็บเงินยอดปลายทางแปดพันผมก็บ่ฮู้ว่าอีหยัง
โอ้
บาทนี้ ผมก็ยังไม่ได้สั่งหยังอยู่ตอนนี้
เอามึงสั่งเขาบ่
บ่ผมไม่ได้สั่งครับ
กู กูบ่ได้สั่งหยังเด้แปดพันกู
แต่มันซื้อผม
กูสิไปสั่งไปซื้อมึงเฮ็ดอิหยังกูก็ซื้อกูก็มีอยู่เขาก็ส่งมาซื้อกู
บ่ผม เออ ก็เลยโทรถามมึง
เอาแล้วมึงบอกมึงบอก
บาทนี้ไปรษณีย์โทรมาว่างหันนี่
เออ มึงบอกเขาบ้างเลยล่ะ
ผมก็ว่าผมไม่ได้สั่งมันนั่น
อ้าว
แต่ว่ามันเป็นชื่อผม
เอาแล้ว
ผมก็เลยงงเดี๋ยวนี้
มึงไปสั่ง
ส่งมาจากประเทศจีนหมดเด้
เออ มึงไปสั่งหยังเปิดว่าแปดพันกูอะ
ผมไม่ได้สร้างหยังเลยไอ้ผมยังไม่ได้สร้างหยังอยู่ช่วงนี้
เออช่วยแล้วมึง
ผมยังเก็บเงินไว้อยู่
เออเออเออ กูก็
ผมก็เลยงงอยู่เดี๋ยวนี้
กูบ่ได้สั่งกูบ่ได้สั่งกูบ่เกี่ยวกับกูไปสั่งซื้อมึงอิหยังเนาะกูกูก็มีซื้ออยู่
ครับครับ
เออเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปที่นี่เขามาผมสิคุยเบิ่งอยู่ครับครับครับ
แค่นี้ละ เออเออ เมื่อกี้มันโทรมาครับ มันมันโทรกลับมาหาผมแล้ว มันบอกว่ามีไปรษณีย์จะไปส่งของมันครับ มันเข้าเข้าแผนเลยครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอครับ เดี๋ยวเจอวันนี้นะครับ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์มันนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน จิมมี่ภาษาของว่าหยังกูกูเว่ากูว่าไม่เข้าใจ
อัน ผมยังไม่ได้สั่งอิหยังอยู่
เออ มึงบ่ได้สั่งหยังเลย
เออแปดพันห้าร้อยห้าสิบ
เขาว่าบ่
แม่นส่งมาประเทศจีน
ชิบหายแล้วมึง
อยู่ไปรษณีย์ไปเอ้ากูยังไม่ได้สั่งหยังอยู่
เออ
กูแหงตุนกันไว้อยู่ กูสั่งอีหยังวะผมโคก็สั่งไอ้ไอ้แนวชาตินั่นนะไว้ในรถโคอันซื้อโคก็สั่งร้อยร้อยสิบสองบาท
อันแล้วมึง จักบาท เออ
โคก็สั่งเมื่อวานคือจะมาฮอดมื้อนี้ไว้แท้นะก็เลยงง
ไม่คือผ่าน มึงสั่งไปเมื่อใด
โคสั่งเมื่อวานนี่
ยอดจักบาท
ร้อยสิบสองบาท
เอาแล้วมึงก็โทรไปถามกูว่ากูสั่งซื้อมึงกูสิไปสั่งซื้อมึงเฮ็ดหยังวะ
บ่รู้ <laughs> บ่รู้ผมเลยถามมั่นใจมันแปดพันห้าร้อยแปดห้าสิบบ่บ่มีไผสั่ง
พญานัดสั่งอยู่บ่ มือมึงลั่นอยู่บ่
บ่บ่
กูย้านมือมึงลั่นไว้กู
เบิ่งเบิ่งแน่นั่นก็บ่มีบ่มีหยังเลย
มึงไปเบิ่งแอปสั่งของแล้วบ่
ไอ้ Lazada นี่บ่
เออ
เบิ่งแล้วบ่มีมีแต่ของโคก็สั่งเมื่อวานเนี่ย
บ่แล้ว บ่
แม่นพุ่นถ้ามันสิมาฮอดก็อีกสองสามมื้อจั่งสิฮอด อันนี้
ไผไผโทรมาแป๊ดบ่
ไปรษณีย์อ้าย
ไปรษณีย์
แปดพันกูสั่งอีหยังอ้อแปดพันกูยังบ่ได้สั่งหยังอยู่ว่ะ
เอาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มึงบอกเขาว่าจั่งใด
เดี๋ยวเพิ่นว่าจะเอาเข้ามาให้เบิ่งบ่ฮู้ว่าผมผมบ่ได้สั่งหยังนะ
บ่
ครับแม่นครับ รถไถมินินะครับ ครับ ครับ
อิหยังกิมิ
นี่ผมไม่ได้สั่ง
อันใด
ถ้าผมสิสั่งน่ะผมจะวงเล็บว่ารถไถมินิ
ไปรษณีย์บ่
แม่นอันนี้ผมไม่ได้สั่ง
ไป ไผไผไผโทรมานี่
ไปซะนี่
ชิบหายแล้ว
แปดพันป้ากูสั่งกูต้องวงเล็บว่ารถไถมินิบ้านรถไถมินิเสี่ยกรุง
เออ
นี่เขาโทรมาอันฮัลโหลครับอยู่ไสนี่ครับ ผมจะกำลังสิเข้าบ้านแล้วไป ผมก็เลยบอกว่าบ้านรถไถมินิโอ้โอ้โอ้นั่น
เป็น
นี่คือกูฮู้แล้วว่ากูบ่ได้สั่งเนี่ย
แล้วเทียมึงใส่ซื้อบ่
บ้านรถไถมินิเสี่ยกรุง
ชิบหายละอิหยังวะแปดพัน
ผมก็ยังบ่ฮู้ผมก็บอกเขาเลยห้องโอ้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 กูยังไม่ได้สั่งหยังอยู่
เพิ่นสิเข้ามาบ่
แม่นครับกำลังเข้ามาเนี่ยมันอยู่ห่างแห
ชิบหายแล้วบักวัน
กูยังไม่ได้สั่งหยัง
สองแปดพันครับตู้เย็นหมดแล้วต้องนั่งตู้เย็น
แสดงว่าของหน่อยๆนี่ ของหน่อยๆ
บ่แม่นอิหยังบอกว่ามันสงสัย
แปดพัน
ผู้ใดเอ่ยหมอ หมอสนบ่นี่
แปดพันห้าร้อยห้าสิบ
ยังบ่ได้สั่งหยังอยู่เอาอ้ายคิดเบิ่งเอา
เอามันซื้อมันอยู่วะซื้อทรงพ่นอยู่วะ
คุณทรงพลวิชาชู
น่ะ
โอ้ตายตาย
รู้ไหมว่าเป็นอะไร เออ
จากซีโอดีพร้อมโอ้ย
ผมยังบ่ได้สั่งหยังเลยพี่
ซื้อเบอร์ซื้อมันแม่นบ่เบอร์โทรมันบ่
แม่นครับแม่น
ส่งมาจากไสนี่พี่
ยอดเท่าไหร่นี่
ยอดแปดพันห้าร้อยห้าสิบบาท
แปดพันห้าร้อยห้าสิบ
ส่งมาจากไสครับ
ตรงมาได้กินบ่
น่าจะเตะกินแล้วแน่
โอ้ตายตายตาย
วันนี้
เฮ้ย
ได้สร้าง
บัดอันอันนี้ถ้าเดี๋ยวอันนี้ถ้าเขาบ่จ่ายเงินเขาเปิดเบิ่งไว้บ่
ได้สร้างยังอยู่บ่ครับ บ่ได้ครับต้องจ่ายเงินก่อนนะ
โอ้ยไอ้ขอกรณีพิเศษเด้ออย่าว่ากันเด้อว่าซั่นว่าซี่เถอะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ถ้าคืนก็ร้อยหนึ่งค่า
เออ
อีกครับ
เอาบัตรเดียว <laughs> ไปเดี๋ยวกูจะคู่ว่ามันเป็นหยังอะ
ผมก็ยังบ่ฮู้อยู่ผมก็ยังบ่ได้สั่งหยังอยู่
มึงอยากหูวะ ไฟยรัตแปดพันเจ้า
ไปไปบใจ
แกะแกะว่าอยู่เม็ด
ไปบริษัท
กูก็สงสัยคือกันเดียว กูก็ทัด
เออกล้อง
แกรถบ่ครับ
ก็มาจังซี่วะ
มัน มันเป็นเนี่ย
บ่ฮู้อะ
เป็นที่หนักอยู่บ่
ฟังฟังฟัง
แกเราต้องเอาเลยดิ
เอา
อีหยัง
บัตรดวงวะบ่บ่ซั่นเอาขึ้นเอาเอาขวาเขาเดี๋ยวไอ้ขวาให้ร้อยเดียวบ่เอาขึ้นแกะแกะแกะปาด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 
กูงงอีหลีเด้เดี๋ยวนี้อ้ายเอ้ยยังบ่ได้สั่งหยังอยู่
เอาเอาปาด เอาปาดทั้งนี้เลยปาดปาดข้างหลังปาดข้างหลังมันจัง
บ่ลงไปกดหยังอยู่บ่
บ่บ่อ้าย
พยานมันมือลั่นอยู่
ผมยังบ่ได้เล่นหยัง
ผมว่ามือมันสิลั่น
โอ้ยกดไหลกด
ว่าเปิดเปิดข้างหลังเปิดข้างหลังเออมันยังไอ้มันเปิดให้มันเปิด
นี่เปิดข้างหลังนี่
เนี่ย
เออเจ้าใจายด้วยเจ้าเจ้าเปิด ขวด
แม่นหยัง
ขวดช่วยแล้ว
ก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่ามันเป็นอีหยัง
เดี๋ยวมึงเชียร์เงินในกระเป๋ามึงก่อน
บ่มีบ่มีตอนนี้บ่มี
โทรศัพท์กันนี่เขาว่า
โทรศัพท์
มึงได้สร้างอยู่นี่
บ่ได้สั่งไง
เอาแล้ว
เฮ้ยเก่าแล้ว
เอาแล้ว
บ่ได้สั่งเลยไอ้เอาบ่ผมบ่ผมบ่อีหลีเลย
เจ้าด้วย เอาแล้ว เอาเอาอยู่บ่ละขึ้นเขาจะเอาไปทำไม
เอ้ย
เบิ่งบินกันน่ะซื้อผู้ใด
คืออ้วนเหรอ
ลูกพี่เฮ้ย
ซื้ออะไรผมจกไอ้ดีไอ้ผมไม่ได้สั่งอย่างนี้เดียว
ตตกลงมึงจ่ายเพิ่นบ่ดิ บ่จ่ายมันสิเลยไปต่อนะ
แสดงว่าคนรู้กันทั้งสองคน
ไอ้กูบ่
กูอยู่ใจเบิ่งเบิ่งหันเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่มันเฮ็ดแล้วอาจารย์
โอ้โห
กูว่าแล้วลูกพี่มันเฮ็ดแล้วอาจารย์
ประกวด
เฮ้ยก็พร้อมเลยนี่
ประกวดผวาเร็ว
ลูก
พูดจกไอ้ดีได้ไอ้บ่
เอ
รู้แม่นยัง้ไง
ย
โอเควะถือใจอยู่วะ
ถือใจอยู่ครับ
ถือใจอยู่
ครับ
อันนี้ไอ้ชื่อให้ตุ๊ดจีนเป็นของขวัญเฮ็ดงานนำกันมาโดนละ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม